Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเซอราโน่ พระราม สอง เฟส หนึ่ง สัมผัสการออกแบบของงานสถาปัตยกรรมแนวคิดใหม่ที่ล้ำสมัย มุมมองของห้องพักที่เห็นวิวสโมสร และสระว่ายน้ำสุดหรู คุณภาพของการออกแบบและวัสดุตกแต่งระดับพรีเมียมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และประโยชน์ใช้สอยที่คุ้มค่า ขนาดพื้นที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์แปด ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเซอราโน่ พระราม สอง เฟส หนึ่ง โดยเริ่มต้นจากหน้าเซ็นทรัลพระราม สอง ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนพระราม สอง ประมาณ สี่ร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย ห้าสิบ ถนนพระราม สอง จากนั้นขับตรงไปอีก ห้าร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายซอย ห้าสิบ ถนนพระราม สอง แยก เจ็ด จากนั้นขับตรงไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้ง จากนั้นขับตรงไปอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.